เขากับลูกค้ากำลังิดนะคะนักแปลที่กำลังคิดอยู่ในช่วงนี้ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขามีใครกันบ้างนะคะเพราะว่านี่คือหน้นหลังเอมดีตัวที่ตัวนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของเขาแต่เขาใส่มาเยอะมากค่ะวันี้เราต้องมาดูทุกครั้งทุกฝีก้ายากัมพูตาค่ะเพราะว่าเดี๋ยวชีปถึงกล้อค่ะนี่ค่ะนี่คือตาเก้าพิเศษสุดเซ็กซี่ที่สุดนะคะบ๊ามี่ค่ะป๊ามี่นี่ค่ะนี่คือคนที่ ขาวเลิศนะคะที่สุดในกลุ่มคอะขาวค่ะขาวนี่ค่ะอันนี้คือหน้าตาพอดูได้ที่สุดในกลุ่มค่ะต้องทนด้วยนะคะต้องทนด้วยนี่ยอันนี้คือมาจากโรงเรียนอะไรคะเป็นเด็กเก่าของโรงเรียนนี้ค่ะูชื่อเป็นีหลังีันี่คือยายเพียนค่ะนี่คือสายยาของเขาค่ะเพราะว่าอะไรเพราะเขาหน้าแก่ค่ะมันถ่าย ือกวางนะคะที่ใส่เสื้อสีชมพูมาเหมือนกันเพราะว่าเตรียมกันมาแล้วค่ะเจลเจลเจลทำบางกล้องไม่ทำบองกล้องมีอะไรมไีอะรจะพูดกับแฟนคลับบ้างค่ะก็รู้สึกว่าของพวกเราทุกคนจะบอกไปคุณบอกอะไรของมันว่าพอเข้าวิดีโอแล้วมันจะฟังไม่รู้เรื่องอ่ะที่คุณพูดนะคีน่าคีนทีนเดียร์จะพูดนะคะเป็นคอมเอียนนะคะเป็นขอบเอียนค่ะเป็นขอมเอียนได้เลย ทุกคนภูมิใจนําเสนอค่ะทุกคนอยู่โรงเรียนอะไรกันคะขอพร้อมกันเอาเอาเอาเด็กเก่าสิเอาเอาเก่าเอาเก่าหวยไ่ะเย้ค่ะโอเคอาบุ้มซุ่มนนี่แหละค่ะทุกคนเขาจะชอบทิ้งกันเด่นค่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะค้าไหนไหนขอท่ทางรักษาให้นล เนี่ยครา่คอ๋อเจมเป็นครด้ค่ะใครต่อคะนัก้อนค่ะอ๋อโซโจโัประกอบตัะอะตัวประกอบที่ต้องทนดูนะต้งทนดูอ๋อน่ารักที่สุดในวงเขาะต้องทนดูนะเน้นยบบ้าคนดูยเนี่ยน่ะวิชาการแห่งวงค่ะดูน้าเชื่อทาการทดลองมาทั้งคืนเเป็นไรวะการดนีนักร้อตาม